ต่อมานะคะ chapter 2 ค่ะ การแก้อสมการในระบบจำนวนจริง พี่ก็ได้ outline ให้นะคะ เป็นหลักการแก้อสมการเบื้องต้นนะคะ มี 3 step ด้วยกันนะคะ ก็เป็น step 1 step 2 แล้วก็ 3 นะคะ โดยที่ step 1เนี่ย พี่จะให้น้อง เดี๋ยวเขียนไปพร้อมพี่เลยนะ พี่ก็จะให้น้องสีนี้ดีกว่า step 1นะคะ สิ่งที่อย่างแรกที่น้องต้องทำก็คือ จัดรูป แล้วก็แยกตัวประกอบนะคะ พี่เขียนแยกตัวประกอบนะ <laughs> แยกตัวประกอบให้เลขอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันเท่ากับ0เลขอีกฝั่งหนึ่งเขียนด้วยภาษาพูดเลย โอเค น้องเข้าใจใช่ไหม อย่างแรกแยก factor แล้วก็จัดรูปก่อน แล้วก็แยก factor ให้อีกฝั่งหนึ่งมาเท่ากับ0จะซ้ายจะขวาก็แล้วแต่น้องแหละ แต่ส่วนใหญ่พี่ก็จะจัดไปให้อยู่ทางขวานะคะ0มันจะได้ดูง่ายเนาะ แล้วก็ step 2เราก็พอเราแยกเป็นวงเล็บแล้วใช่ไหม พอแยกเป็น factor เนี่ย มันจะออกมาเป็นวงเล็บ วงเล็บคูณกันอะไรแบบนี้ใช่ไหม พี่ก็จะเขียนค่า x ที่ทำให้แต่ละวงเล็บ พี่ก็จะเขียนค่า x ที่ทำให้แต่ละวงเล็บเนี่ยมันเท่ากับ0ลงบนเส้นจำนวน โอเค แล้วก็อันนี้พี่โน้ตไว้นะ พี่จะเขียนว่าควรให้หน้า x ควรให้หน้า x ทุกตัวเป็นบวก มันแบบจะได้ดูง่ายอี <laughs> จะได้ดูง่าย โอ้ย ไม่พออันนี้ อีอันนี้คือจะได้ดูง่ายนะคะ โอเค ต่อไป step 3 step สุดท้ายนะคะ ให้เราใส่เครื่องหมาย เหมือนที่เรียนมาทำไง บวก ลบ บวกเนาะ เราก็จะสตาร์ทที่บวก โอเค แล้วก็ลบบวกไปเรื่อยๆ แล้วก็ดูช่วงที่โจทย์ต้องการ ถ้าเราเป็นน้อยกว่าเนาะ เราก็จะเอาช่วงลบ แต่ถ้าเป็นมากกว่าเท่ากับอะไรพวกนี้เนี่ย เราก็จะเอาช่วงบวก ดูช่วงที่ต้องการ ต่อไปโน้ต1อันนี้เป็นโน้ตแยก ส่วนเราจะต้องเป็นไง ส่วนจะถ้ามันเป็นเศษส่วนใช่ไหม ส่วนข้างล่างอ่ะต้องไม่เท่ากับ0อันนี้สำคัญนะคะ ตรงโน้ตเนี่ย แล้วก็พี่เพิ่มให้อีกอย่างนึงก็คือ กำลังคู่ อันนี้เป็นทริคเลยนะ กำลังคู่ ไม่กลับเครื่องหมาย เดี๋ยวน้องอาจจะงงว่ากำลังคู่คืออะไรไม่กลับเครื่องหมายคืออะไร เดี๋ยวไปดูในโจทย์นะ มันจะได้มากเข้าใจมากยิ่งขึ้น กับเครื่องหมาย โอเค ลายมือพี่อาจจะแย่หน่อยนะ ต่อไปโน้ตตัวสุดท้ายตัวที่สองละ อะสมการ อย่า ตัวใหญ่นะ อย่า คูณไขว้ คือน้องหลายคน แบบจะชอบแบบ สมมติเป็นสมการใช่ไหมสองฝั่งใช่ไหม เป็นเศษส่วนแหละเนาะมันต้องคูณไขว้น้องก็ชอบแบบโอ๊ยเขียนดีๆ สมมุติว่าเป็นสี่เหลี่ยมส่วนหัวใจแบบนี้ น้อยกว่าเท่ากับ วงกลมส่วนดาวแล้วกัน น้องชอบจับอีนี่เป็นแบบนี้ แบบนี้ แล้วก็ มาทำกันใช่ไหมสุดท้าย แต่จริงๆ อย่าทำนะคะน้อง <laughs> คือคำตอบมันจะหายไป เดี๋ยวจะมีตัวอย่างข้อหนึ่ง เดี๋ยวมาพี่จะเอาให้ดูว่าแบบมันหายไปยังไงอะไรแบบนี้นะคะ เน้นย้ำว่าอะสมการอย่าคูณไขว้เด็ดขาดนะคะ แล้วก็ยกเว้น มันจะมีข้อยกเว้นอยู่ ยกเว้นว่าสองข้างเนี่ยเป็นบวกชัวร์ๆ แล้วก็ถึงจะแบบ เขียนให้ ยกเว้นว่า ทั้งสองข้าง เป็นบวกชัวร์ๆ คือบางทีที่เราไม่คูณอะเนาะ เราไม่รู้ว่ามันเป็นแบบ มันเป็นบวกหรือเปล่า เพราะคือถ้าสมมุติว่า คือถ้าเรามั่นใจว่ามันบวกอะ คูณได้เลย แล้วแต่น้อง แต่ถ้าสมมติว่าไม่มั่นใจอย่าทำ เพราะว่า คือสมการมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเครื่องหมายเนาะ คือถ้าสมมุติเราไม่มั่นใจเนี่ย เครื่องหมายมันก็จะเปลี่ยนอะไรแบบนี้นะคะ คำตอบบางทีช่วงที่เราคิดได้มันก็อาจจะผิดอะไรแบบนี้ ยกเว้นว่าทั้งสองข้างเป็นบวก ชัวร์ๆโอเค อันนี้คือโน้ตพี่นะ ถ้าใครจดตามไม่ทันนะคะ ก็ stop ไว้ก่อนได้ โอเค ทวนนะ step 1จัดรูปแยก factor ให้อีกฝั่งหนึ่งเป็น0แล้วก็เขียนค่า x ในแต่ละวงเล็บที่ทำให้วงเล็บนั้นนะมันเท่ากับ0ลงบนเส้นจำนวนนะคะ แล้วก็พอตลงบนเส้นจำนวน แล้วก็ใส่บวกลบบวกบวกไปบวกลบบวกลบไปเรื่อยๆเนาะ ก็มันจะเป็นแบบเขียนจากมันนี่ มันจะเป็นเส้นจำนวนใช่ไหม สมมติอันนี้คือเคสปกติเนาะ โอ้ย เขียนแบบนี้ดีกว่า เคสปกติมันเป็นเส้นจำนวนแบบนี้ใช่ไหม สมมติมี3ช่วงนะ ก็จะกลายเป็นบวกลบบวกลบแบบนี้ไปเรื่อยๆ เริ่มจากทางขวาสุดก่อนนะคะ แต่คือมันไม่เสมอไปนะ แบบบางทีเราก็ต้องแบบคิดก่อน ไม่ใช่แบบเรามาใส่บวกลบบวกลบบวกลบแบบนี้เลยได้เลยไม่ได้นะ อันนี้ข้อแรก เดี๋ยวน้องก็ไปขั้นแรกทำไงต่อ ทำไงก่อน จัดรูปใช่ไหม มันก็จะได้เป็น อันนี้พี่ใบนะ ก็เป็น x ลบ2กับ x บวก x ลบ3ใช่ปะ3 2 6โอเคน้อยกว่า0แล้วหนูก็ทำให้แต่ละวงเล็บอะเขียนค่า x ที่ทำให้แต่ละวงเล็บเท่ากับ0อันนี้ค่า x ที่ทำให้วงเล็บนี้เท่ากับ0ก็คือ2ใช่ปะอันนี้คือ3ใช่ปะแล้วหนูก็ เขียนลงบนเส้นจำนวนแล้วก็ดูช่วงเนาะเครื่องหมายน้อยกว่าก็เอาช่วงลบนะคะอันนี้คือ easy easy ต่อไปอันนี้เขาแยกมาให้ละ ข้อนี้นะคะเป็น assignment ไปทำเอาเอง เป็นมากกว่าเท่ากับก็เอาช่วงที่เป็นบวกเนาะแล้วก็ระวังให้ดีคือถ้าไม่มีเท่ากับเนี่ยมันก็จะเป็นนึกออกปะสมมติเหมือนข้อนี้ใช่ไหมพี่บอกเมื่อกี้มันเป็น2กับ3เนาะอันนี้คือแอบถด มันเป็นน้อยกว่าอย่างเดียวไม่มีเท่ากับหนูก็โปร่งไว้นะคือถ้าสมมติว่ามันเป็นเท่ากับแบบนี้เท่ากับน้อยกว่าเท่ากับ0หนูก็ค่อยเอาแบบนี้ โอเคแต่ถ้าอันนี้มันเผอิญเป็นน้อยกว่าเฉยๆก็เป็นจุดโปร่งแล้วก็ตอบช่วงนี้เนาะ โอเคไม่มีอะไรยาก แล้วก็ข้อนี้อันนี้เป็นมากกว่าเท่ากับก็อย่าลืมจุดทึบไว้ด้วย ถามว่าพี่คะ ตรงโน้ตใช่ไหมกำลังคู่ไม่กลับเครื่องหมายเดี๋ยวน้องมา ดูข้อนี้นะคำว่ากำลังคู่ของพี่ก็คือพี่เจอแบบนี้ เป็นกำลังสองเนาะอันนี้คือกำลังคู่กำลังคู่ถามว่าไม่ใช่กำลังสองได้ไหมได้เป็นกำลัง4 6 8บาบาบา1 ล้าน 2อะไรก็ว่าไปแต่คือโอ้ยขี้เกียจพิมพ์ใครจะออกส่วนใหญ่ก็ออกกำลังสองนี่แหละน้องแบบอยู่ในระหว่าง1 ถึง 10เป็นกำลังคู่เนาะ ก็คือไอ้กำลังคู่เนี่ยมันจะมีทริคอยู่นิดนึงอันนี้พี่สรุปมาแล้วเนาะ อันนี้เดี๋ยวแต่ละวงเล็บ เขาจัดรูปมาให้แล้วถูกปะ step 1เสร็จแล้ว step 2เขียนค่า x ที่ทำให้แต่ละวงเล็บเท่ากับ0พี่ก็จะเขียนอันนี้ตัวแรกเท่ากับเท่าไหร่ x เท่ากับ1ใช่ไหมตัวที่2 3แล้วก็ตัวที่3เป็น5โอเคแล้วก็เอา1 3 1 3 5ใช่ปะมาเขียนลงบนเส้นจำนวนเนาะ โอเค ทำให้พร้อมพี่เลยนะ1 3 5โอเค แล้วก็ถามว่าถ้าใส่บวกลบบวกลบแบบนี้นะ พี่ก็พูดตรงๆว่ามันผิดค่ะ ก็ขั้น คือด้วยความที่มันเป็นกำลังคู่เนาะพี่ก็เขียนไว้แล้วว่า กำลังคู่ไม่กลับเครื่องหมายใช่ปะ เดี๋ยวน้องมาดูนะว่าคำว่าไม่กลับเครื่องหมายคืออะไร โอเค ข้อนี้นะหนูก็ดูว่ากำลังคู่เนี่ยมันอยู่ที่วงเล็บไหนเหมือนข้อนี้ มันคือ x ลบ1กำลัง2ใช่ไหมไอตัวเนี้ยมันคือกำลังคู่มันคือ1ใช่ป่ะ พี่ก็จะใส่เป็นทริคของพี่พี่ก็จะใส่สี่เหลี่ยมมันไว้เป็นสัญลักษณ์ว่าอีตัวนี้นะคือเป็นตัวที่เป็นกำลังคู่ กำลังคู่เนี่ยมันจะมี ปัญหาตรงนี้ พี่จะใส่บวกลบปกติเลยเหมือนเมื่อกี้แหละที่พี่ทำแต่มันคือบวกลบบวกใช่ไหมแต่พี่บอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นกำลังคู่ไม่กลับเครื่องหมายคำว่าไม่กลับเครื่องหมายก็คือแทนที่จริงๆมันต้องเป็นลบใช่ป่ะตรงเนี้ยแบบบวกลบบวกลบธรรมดาใช่ป่ะแต่ตรงเนี้ยมันต้องเป็นบวก แบบนี้นะ นี่ไง ไม่กลับเครื่องหมายก็คือบวกกับบวกเหมือนกันเลย โอเค เก็ตไหม สรุปสุดท้ายนะคะ ข้อนี้ก็จะตอบ เขาถามหาช่วงอะไร ช่วง มากกว่าเนาะ มากกว่าแล้วก็เราก็เอาช่วงที่เป็นบวก มากกว่าเราก็โป่งไว้ โป่งไว้ โป่งไว้ เอาช่วงที่เป็นบวก ช่วงนี้ นี่ นี่ เห็นไหม คือถ้าสมมุติว่าเราไม่รู้ว่าแบบกำลังคู่อะ เมื่อกี้มันก็จะเรียงเป็นสมมุตินะ มันก็จะเรียงมันบวกลบบวกลบใช่ปะ แล้วคำตอบช่วงนี้ของน้องอะมันก็จะหายไป ซึ่งมันผิดนะ โอเค สรุปสุดท้ายน้องตอบอะไรคะ ตอบ ลบตี้ใช่ปะ ลบตี้ถึงเปิด1ใช่ไหม เพราะว่าเป็นมากกว่าอย่างเดียว แล้วก็ u กับ u นี่ก็คือ union นะคะ ถึงกับ1ถึง3ใช่ปะ เปิด1ไปเปิด3 แล้วก็มีอีกปะ u กับเปิด5ไปตี้นะคะ โอเค ข้อนี้ก็เสร็จสิ้นกระบวนการเรียบร้อย โอเค ถ้าใครไม่ทันเดี๋ยวกด stop ก่อน แล้วก็แบบลองคิดลองทำดูก่อนนะ โอเค ต่อไปพี่ไปตัวอย่างข้อนี้นะคะ ก็จะเป็นเศษส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว พี่จะบอกว่าหัวใจหลักของมันคืออะไร หัวใจ นี่ไงหัวใจ แล้วก็เจอเศษส่วน เราต้องมีเงื่อนไขเพิ่มนะคะ ก็คือส่วนจะต้องไม่เท่ากับ0เก่งมาก ส่วนไม่เท่ากับ0นะคะ เป็นแบบนี้ โอเค แต่คือขั้นแรกเราก็ทำเหมือนเดิม อันนี้เขาจัดรูปมาให้แล้วเนาะ แยก factor มาให้แล้ว ต่อไปขั้นต่อไปเราก็เขียนแต่ละวงเล็บที่ทำให้ค่า x มันตรงนั้นมันเป็นในวงเล็บมันเท่ากับ0เนาะ ก็มี x กับ1 2 3 แล้วก็4ใช่ปะ แต่ว่าอย่าลืมนะ ส่วนห้ามเป็น0นะ ส่วนห้ามเป็น0ของหนูมีอะไรบ้าง ก็คือ x ไม่เท่ากับ3 แล้วก็ x ไม่เท่ากับ4ใช่ไหมคะ อันนี้คือเงื่อนไขเพิ่มเติมเนาะ โอเค ไม่ลืม ต่อไป อย่างแรกที่เราก็ทำก็คือ สีดำ เราก็เอาเลขพวกนี้เนี่ย 1 2 3 4 โอเค ไม่มีกำลังคู่เนาะข้อนี้ ปลอดภัย แล้วก็ใส่บวกลบบวกลบปกติ ถ้าไม่มีเงื่อนไขที่เป็นกำลังคู่อะไรแบบเนี้ย หนูก็ใส่ได้เลย บวก ลบ บวก ลบ บวก ข้อนี้เป็นมากกว่าเท่ากับเนาะ มากกว่าเท่ากับก็คือ ทึบใช่ไหม ทึบใช่ไหม แล้วถามว่า3กับ4เนี่ย ทึบปะ ต้องไม่นะคะ เพราะว่าคือ 3 กับ 4 เนี่ยมันเป็นส่วนใช่ปะส่วนต้องไม่เท่ากับ 0 ใช่ไหม แล้วก็โปร่งไว้นี่ไง ที่เราเขียน x ไม่เท่ากับ 3 แล้วก็ไม่เท่ากับ 4 เนาะ แล้วก็โปร่งไว้ไม่เป็นไร ข้อนี้เอามากกว่าเท่ากับเนาะ มากกว่าเท่ากับก็คือช่วงบวกช่วงนี้ โอ้ easy มาก จบแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายหนูก็ เขียนตอบอะไรบ้างข้อนี้ 3 ช่วง ลบตี้ถึง อันนี้เปิดหรือปิด ปิดใช่ไหมเพราะเป็นจุดทึบ แล้วก็ u กับปิด 2 ไป เปิดหรือปิด ปิด 2 ไปเปิด 3แล้วอะไรอีก u กับเปิด 4 ไปตี้นะคะ เสร็จแล้วข้อนี้ easy มาก โอเค ผ่านข้อ 6 ไป ต่อไปข้อ 8 ข้อ 8 อันนี้จริงๆมันเป็นทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับพี่นะคะ ก็อย่างแรกเลย เจอแบบนี้เขาไม่ได้ factor ให้เนาะ ทำก่อน เดี๋ยวมันจะได้เป็น x กำลังสอง ลบ9ใครที่แบบ พี่มาถึงพี่ก็แยกเลยเนาะ ก็ถ้าสมมุติน้องอยากแบบ stop คลิปแล้วก็แยกก่อนก็โอเคนะคะ ดีเลยจะได้แบบฝึกไปด้วยเนาะ มันจะได้เป็น x กำลังสองลบ9คูณกับ x กำลังสองลบ4มากกว่าเท่ากับ0อันนี้ส่วนอะไร ส่วนด้วย x บวก2คูณ x บวก3โอเค อันนี้ยังแยกต่อได้ปะ ได้ดิ มันคือผลต่างกำลังสองใช่ปะ หน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังใช่ไหม เพราะฉะนั้นทำต่อเนาะ จำได้ปะ มันคือ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเนี่ย มันจะแยกได้เป็นหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลัง โอเค อันนี้ หน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลัง ไอ x ลบ3 x บวก3นี้มาจาก x กำลังสองลบ9นะคะ แล้วก็ ตัวหลังเป็น หน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลัง ปึ๊บ x บวก2 x บวก3อย่าลืมมากกว่าเท่ากับ0ทีนี้น้องเห็นอะไรปะ ความสวยงาม ความสวยงามคืออะไร ความสวยงามคืออันนี้เหมือนอันนี้ อันนี้เหมือนอันนี้ ตัดตัดโชะโชะสุดท้ายน้องเหลืออะไรคะ สุดท้ายน้องจะเหลือ2ตัวเนาะ คือ x ลบ3คูณกับ x ลบ2คือประเด็นที่พี่พูดเนี่ย พี่จะพูดเรื่องประเด็นความสวยงามที่มันตัดกันนี่แหละ ก็คือ หนูอาจจะคิดว่าจริงๆมันเหลือ3กับ2ใช่ไหม ไอตัวที่ทำให้ ในวงเล็บเท่ากับ0อะ มันก็ถูกนั่นแหละ เดี๋ยวพอหนูเอาไปเขียนอะ มันก็จะเป็นแบบนี้ เอาไปเขียนแค่3กับ2เวลาเขียน2ก่อนนะคะ2กับ3ใช่ไหมบนเส้นจำนวนแบบนี้ แล้วหนูก็เขียน บวกลบบวกไม่มีอะไรผิดพลาด แต่ว่าถ้าหนูทำแค่นี้ ก็คือไม่ได้เนาะเพราะเหมือนกับแบบคำตอบที่เราตัดไปอ่ะมันเหมือนมันหายไปด้วยน้องนึกออกปะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ปึ๊ดโอเค แล้วก็สิ่งที่พี่ลืมอีกอย่างหนึ่งคืออะไรข้อนี้ พี่ลืมอะไรมันเป็นเศษส่วนใช่ไหม เศษส่วนส่วนน้องไม่ได้เท่าไหร่ ไม่ได้กับ0ใช่เก่งมากมันก็จะกลายเป็นอันนี้นะถึงแม้มันจะตัดไปแล้วนะแต่ก็คือต้องทำอ่ะ เพราะคือมันมาจากโจทย์ตั้งแต่แรกนะคะโอเคมันคือ x บวก2ไม่เท่ากับ0ใช่ไหมวงเล็บแรกแล้วก็ x บวก3ไม่เท่ากับ0เพราะฉะนั้น x จะไม่เท่ากับลบ2กับอะไรกับลบ3นั่นเองเป็นเงื่อนไขเพิ่มเติมของเรานะคะ โอเคเรามาถึงตรงนี้แล้ว x ไม่เท่ากับลบ2ลบ3แต่ว่าน้องบอกว่าพี่คะแต่ว่าลบ2ลบ3มันไม่มีเส้นในเส้นจำนวนใช่ป่ะ คือพี่จะบอกว่าไอตัวที่ตัดนี่แหละมันเป็นกรณีพิเศษ เวลาเราตัดลงไปนะ เราก็ตัดธรรมดาใช่ไหมตัดเราก็เอาตัวที่เหลือก็คือตัวที่แบบมันทำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ย ที่เอามาเท่ากับ0แล้วก็พลอตลงบนเส้นจำนวนเนี่ยสุดท้ายอ่ะพอหนูเขียนบวกลบบวกลบเสร็จใช่ไหมพี่อยากให้หนูเนี่ยเอาตัวที่ตัดอ่ะ พลอตลงไปด้วยแต่ว่าไม่ต้องแคร์เรื่องบวกลบบวกลบเลยนะ ตัวที่เราตัดคืออะไร คือไอตัวนี้ใช่ปะ x บวก3กับ x บวก2 x บวก3กับ x บวก2มันก็คือลบ3กับลบ2ถูกปะ นึกออกไหมอันนี้จับมาเท่ากับ0อ่ะ สุดท้ายมันจะได้เป็น x เท่ากับลบ3นะงงไหมโอเค แล้วเมื่อกี้ เราได้เงื่อนไขมาใช่ไหมว่าส่วนจะต้องไม่เท่ากับลบ2ลบ3โอ้ยคุณพระมันคือตัวนี้มันคือตัวนี้ ใช่เพราะสุดท้ายนี่ไงมันจะได้โปร่งตรงนี้แล้วก็โปร่งตรงนี้ แล้วหนูก็ตอบใช่ไหมเขาเอามากกว่าเท่ากับใช่ปะ ช่วงบวกอันนี้ก็ไม่มีอะไรเอาช่วงบวกทึบไป อันนี้ทึบไป แล้วก็ขีดโปร่งไว้นิดนึง อันนี้มาเจอลบ3แล้วก็โปร่งอีกแล้วก็ไปต่อ อันนี้นะคะคือถ้าสมมุติว่า น้องไม่ได้เขียนตัวที่เราตัดไปเนี่ยคำตอบมันก็จะแบบ มันก็จะเพี้ยนเนาะคืออันนี้มันจะมีคือ อันเนี้ยเขาจะไม่เอาลบ3กับลบ2แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้เขียนตัวที่เราตัดไปเนี่ย เราไม่ได้เขียนแบบเนี้ย หนูก็จะได้เป็นเส้นยาวๆแล้วก็เป็นเซตตั้งแต่ตี้ถึงปิด2เลยซึ่งมันผิดนะคะ โอเคเก็ตเนาะ แล้วก็สุดท้ายตอบอะไรคะพี่โอเคตอบตามเส้นจำนวนเลย ลบตีถึง เปิดลบ3แล้วก็ u กับ ลบ3ไปเปิดลบ2 u กับอะไรอีก u กับเปิดลบ2ไปปิด2โอเคแล้วก็ u กับ ปิด3ไปตี้นะคะ โอเค เรียบร้อยเนาะ easy มาก ต่อไปมีข้อไหนอีก โอเค ข้อสุดท้ายของ chapter 2นะคะก็จะเป็นเรื่องของ จำได้ปะที่พี่บอกว่า สมการห้ามคูณไขว้เด็ดขาด ห้ามคูณไขว้ห้ามคูณไขว้อย่าคูณไขว้เด็ดขาด ขอแค่นี้ <laughs> โอเคอันนี้คือหัวใจนะคะ เจอเศษส่วน ห้ามคูณไขว้เด็ดขาด คือแบบน้องหมั่นเคี้ยวปะ แบบเวลาเห็นแบบนี้คนจะชอบแบบ โชะโชะคูณกันทำได้แต่ผิดนะคะ <laughs> ห้ามคูณไขว้ เด็ดขาดถามว่าไม่คูณไขว้แล้วทำไงต่อคะพี่ น้องความสวยงามอยู่ตรงนี้ ขั้นแรกหนูทำแบบนี้ค่ะ ย้ายมาลบกันเนาะ เป็นแบบนี้ x ลบ5ฝั่งนี้เหลืออะไร ย้ายมาแล้วก็เหลือ0นะคะโอเค แล้วทำไงต่อ อันเนี้ยก็ทำส่วนให้เท่ากันเนาะ บวกลบเศษส่วนธรรมดา อันนี้คูณไปก็เท่ากับ x ลบ5ฝั่งนี้เป็นลบกับ4คูณกับ x ลบ2อันนี้ส่วนทำให้เท่ากันก็เป็น x ลบ2คูณกับ x ลบ5โอเคตามทันเนาะ มากกว่าเท่ากับ0โอเค ต่อไปทำไงต่อ พี่ก็จะไม่มีอะไรมากก็คือคิดเลขนะคะ x ลบ5ลบ 4x บวก8ปะ ถ้าพี่คิดเลขผิดเนี่ยน้องต้องช่วยพี่นะคะน้องต้องตะโกนด่าพี่ออกมา โอเค อันนี้จะเท่ากับเท่าไหร่โอ้ยว้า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 ยขอโทษค่ะ ลบ 3x ใช่ปะx ลบ 4x นะลบ 3x ลบ5เจอบวก8เป็น3นั่นเองนะคะ ส่วนด้วย x ลบ2คูณกับ x ลบ5ดำเนินการมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้ว อันนี้พี่ขอ คูณลบ1ไปได้ปะแบบ พี่เห็นแล้วพี่แบบ นึกออกใช่ไหมแต่เวลาคูณลบจำไว้นะคูณลบอะไรที่เป็นลบเข้าไปเนี่ยอันนี้พี่คูณลบ1เขานะ ลบ1คูณตลอด เวลาที่คูณลบอะสิ่งที่น้องต้องพึงระวังก็คือหนูคูณลบเข้าไปใช่ไหม เครื่องหมายของอสมการหนูจะเปลี่ยนเป็นตัวตรงกันข้ามเนาะ อันนี้ก็จะคูณลบก็จะเป็น 3x ลบ3ส่วนด้วย x ลบ2คูณกับ x ลบ5เมื่อกี้คูณลบไปก็กลับเป็นน้อยกว่าเท่ากับ0เสร็จแล้ว นี้แยก x ลบ1ใช่ไหม ส่วน x ลบ2คูณกับ x ลบ5น้อยกว่าเท่ากับ0เย้ ก็คือสุดท้ายจากที่เราทำมานะคะ มันก็จะกลับมาเป็นฟอร์มของพวกเศษส่วนเนาะ หนูก็สร้างเงื่อนไข เงื่อนไขมีอะไร ส่วนต้องไม่เท่ากับ0ก็เป็น x พี่เขียนไปเลยเนาะว่า x ไม่เท่ากับ x ต้องไม่เท่ากับเท่าไหร่ x ต้องไม่เท่ากับ2แล้วก็5นะคะนึกออกปะเก็ต ต่อไปหนูก็แต่ละวงเล็บใช่ไหม จับคือค่าที่ทำให้แต่ละวงเล็บเท่ากับ0มีอะไรบ้าง มี1ตัวบนเนี่ยได้1ใช่ไหม มี1 2 5เนาะ ความสวยงาม โอ้ย เบื่อมากเลยอีนี่เนี่ย ไม่ พี่ไม่ได้ว่าน้องนะคะ <laughs> พี่ทะเลาะกับ iPad พี่อยู่ โอเค ก็เป็น1 2แล้วก็อะไร 1 2 5ไม่มีกำลังคู่เนาะ ไม่ต้องระวัง ใส่ไปเลย บวก ลบ บวก ลบ โจทย์เราช่วงไหน น้อยกว่าเท่ากับ น้อยกว่าเท่ากับเราเอาช่วง ว้าย เห็นไหม มันเอาอีกแล้ว น้อยกว่าเท่ากับก็เอาช่วงลบนะคะ ว้าย เกิน แบบนี้ ผิดไปเลย เย่ ผิดไปเลยเพราะว่าอะไร <laughs> หนูอย่าลืมนะ เรามีเงื่อนไขอะไร x ไม่เท่ากับ2กับ5เนาะ ไอ้ตรงนี้เนี่ย มันก็ต้องเป็นจุดโปร่งใช่ปะ แค่นี้ เก่งมาก ก็ทีนี้นะคะ เราก็จะตอบอะไรข้อนี้ ลบตี้ไปปิด1เนาะ u กับเปิด2ไป เปิด5น้องทุกคนเก่งมาก เย้ โอเคค่ะ ก็จบแล้วเนาะ อย่าลืมไปทำโจทย์กันนะ